ลูกของพี่ของพี่ของพี่กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้โอ้ขอเลยค่ะโอ้ย โอ้ยนี่ต้องหาคะแนนมาจ่ายคืนพี่น้ำมนต์แล้วนะเนี่ย โอ้นะคะ หาเสบียงก่อนพ่อหาเสบียงก่อนหาเสบียงก่อนหาเสบียงก่อนอ้าวพ่อหายใครเห็นพ่อหนูบ้างพ่อหนูไปไหนใครเห็นพ่อหนูบ้างหนูเดินตามหาพ่อรอบรถค่ะพ่ออยู่ตรงนี้ค่ะโอ้พ่อหนูอยู่ไหนใครเห็นพ่อหนูบ้างเอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้ว รอแม่ด้วย โอ้ย ไปแล้ววิ่งหนีจากบ้านไปแล้วค่ะพี่ๆไปไหนอะ น้องนางสวัสดีค่ะ อดระหว่านกันแล้วค่ะพี่ๆวิ่งไม่ทันลูกค่ะ แป๊บหนึ่ง ตาอ้วนวิ่งอะเห็นใจเราหน่อยดิ <laughs> โอ้ย รีบวิ่งมาถูต้นพุทรา โอ้ยจังแม่นเนาะลูกหลานนี่เนาะ ไปไปหายายทวดดีกว่าไป เดินเล่นหายายทวดซะหน่อย สวัสดียามเย็นค่ะ ไปเลย โอ้ หอบเลยนะเนี่ย <laughs> ตะวันกำลังจะตกดินแล้วค่ะ พระอาทิตย์พระอาทิตย์ <laughs> พระอาทิตย์กำลังจะตกดินมาแล้ว พี่ๆแซวเข้ามาว่าตาแป๋วตัวโตมากเลยนะคะ อ้วนขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะคะ พี่ๆโอ้ยไปแล้ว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  เออ ดูค่ะโอ้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินภาพสวยมากเลยนะคะตอนนี้ พาน้องนางเดินออกกำลังกายค่ะฟรีสไตล์ด้วยกันยามเย็นนะคะ ไปเลยปะ เยอะ ไปไปเลย โอ้ยเห็นรถอันนี้แล้วค่ะ เห็นรถ น้ำปั่น หมันน้ำปั่นยังไม่เป็นหรอก อืม ไว้เดี๋ยว โตเป็นสาวนะคะเดี๋ยวแม่นิกทำผลไม้ปั่นให้กินเลยนะคะ เมื่อย <laughs> ไปเลย ปูนปูน ไปแล้ว <laughs> รู้จักเขาไหมนั่น <laughs> เอ้ย ไปไหนนี่ <laughs> รู้จักพี่เขาเปล่านั่นหืม โอ้ พี่เขาทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้ เมื่อยอยู่นะคะนี่ เออเขารักอยู่เขารักอยู่โอ้หน้าสวยมากเลยลุงอ้วน นี่ <laughs> ชื่ออะไรคะ อ๋อพี่ชื่อพี่น้ำมนต์นะคะนี่ อยู่ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็นู่นบ้านเรานะคะนี่บ้านเราค่ะหลังคาเขียวๆตรงนี้ มาตรงนี้นะคะเป็น บ้านพี่น้ำมนต์นะคะ <laughs> มา มาป่วนพี่เขาเลยวันนี้โอ้ยพี่เขากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ อืม <laughs> <laughs> เออวัตถุจ้า <laughs> ไอ้ อยากเล่นกับพี่ด้วยแหละ อืม น่ารัก <laughs> พามาเล่นกับพี่ๆนะคะวันนี้เดินผ่านเห็นพี่ๆอยู่ทางนี้พอดีก็เลย วิ่งมาเล่นด้วยเลยนะคะ ก่อนที่เราจะพาน้อง มาหาพี่ๆนี้ได้ก็ต้องสอบถามพ่อควานดูก่อนนะคะ ว่าเรามาหาเขาได้หรือเปล่านะคะเขารักช้างเบบีไหมนะคะอ่าทีนี้เราก็ได้สอบถามกับทางพ่อควานแล้วนะคะ พ่อควานบอกว่ารักช้างเบบีนะคะ รักช้างเด็กน้องนางน้องนางน้องนางของพี่ลูกของพี่ของพี่ของพี่กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้ โอ้ขอเลยค่ะ โอ้ยว้ายใจเย็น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  ว้าย โอ้ยนี่ต้องหาคะแนนมาจ่ายคืนพี่น้ำมนต์แล้วนะเนี่ย โอ้ นะคะ มาจอดหม่ำบ้านเขาเลยเนี่ย
เยอะเยอะเยอะมากินยานี่เยอะเยอะเยอะไปไปไปเยอะเยอะ
เอ้ยมีมีช่อง YouTube ไหมคะ ช่องช่อง YouTube ชื่อว่าอะไรคะ น้องน้ำมนต์เลยใช่ไหมคะอ่าฝากช่อง YouTube พี่น้ำมนต์ด้วยนะคะ ชื่อน้องน้ำมนต์ตกงานเหมือนกันกับน้องมินนี่เลยนะคะ มาจากพัทยาใช่ไหมคะ อ่าตกงานมาจากพัทยานะคะ ไปแล้วนะ น้องๆจะไปดูเขาจับน้องไว้ ไปแล้ว นี่ค่ะ ให้กำลังใจพี่น้ำมนต์ด้วยนะคะ พี่ๆตกงานอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ไม่ไกลจากบ้านเรานะคะ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็คือหน้าบ้านเราเลย แต่ข้ามถนนมานะคะ มี โอเค ปะ ไปนู่นแล้วค่ะ <laughs> ไปนู่นแล้วค่ะ ไปนู่นแล้ว ปะ เดินเล่นกันต่อค่ะ <laughs> เอ้ยเห็นพี่เขาก็มาเล่นกับเขาไม่รู้จักเขาเลยนะคะ แต่ก็โชคดีนะคะ ที่พี่น้ำมนต์เขาเอ็นดูช้างเด็กนะคะน่ารักก็เล่นด้วยกันได้หยอกกันได้นะคะ อืม <laughs> ไปเลยยังไงยังไง แต่ก่อนเขามาแรกๆเขาชอบถูต้นตีนเป็ดมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถูแล้วนะคะ เป็นเพราะว่าไม่มีเหาด้วยนะคะ อืม ก็เลยไม่ค่อยอยากถูเท่าไหร่ <laughs> ยังไงลูก ถูเปล่าเขาถูอยากถูหรือเปล่าลุง อยากถูหรือเปล่านั่น ถูต้นสะเดาแล้วค่ะ ทีนี้ ถูหรือกิน กินสะเดาขมๆนะสะเดาอ่ะขมๆนะ จะแอบรุดไปหาพี่เขาหรือเปล่านั่น เดี๋ยวพี่น้ำมนต์เขาตกกระจายนะอยู่ทางโน้นนะคะ ไปดีกว่าไปดีกว่าเฮ้ยพ่อรอด้วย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 รอหนูด้วยรอหนูด้วยรอหนูด้วย <laughs> อู้ดูค่ะเดินทุทะทุทะเลยนะคะ ทุทะทุทะเลย ไปเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ติดพ่อนะคะ ติดพ่อ แต่ก็ยังแอบงงๆอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าติดพ่อหรือว่าติดกล้วยในกระเป๋าพ่อ <laughs> เวลาเดินพุงก็จะกระเพื่อมกระเพื่อมแบบนี้เลยนะคะ กินอิ่มนอนหลับนะคะ ไปเลยไปเลยนี่บรรยากาศยามเย็นค่ะพี่ๆวันนี้ไม่เห็นพี่น้องช้างเชือกอื่นมาเดินด้วยเลย <laughs> ไปแล้ว รวดเร็วทันใจมาก <laughs> ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยจะไปหาพี่น้ำมนต์หนอ <laughs> ดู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  มา relax นะคะวันนี้มา relax หูกลางเลยหูกลางเลย หูกลางเลย ว้าย อยู่กับพ่อควานตามเป้า หรือว่าไปไหนเนี่ยเนี่ยจะไปหาพี่เขานะเนี่ย จะไปหาพี่เขานะคะนี่ป่ะเดี๋ยวเราไปบ้านกันเลยค่ะ เอ้ยจังแม่นเนาะ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> หาเห็ดบ่ลูก <laughs> เข้าป่าหาเห็ดแล้วค่ะมาที่นี่ ไปเลยไปเลย อ่าระวังรถก่อนเช็ครถก่อน อ่าแมนค่ะเช็ครถก่อน ปื๊ดปื๊ด อ่าโอเคเดี๋ยวยังมีรถมาอยู่นะ รอก่อนนะ อ่า <laughs> ไปไปไปเร็วมากเลยนะคะรวดเร็วมากไปเลยลูก ไปเลยไปเลย <laughs> เนี่ยค่ะ พี่ต้นบักทันนะคะ สุดที่รักของน้องนางไปลูกไป กลับบ้านเยอะวายกลัวผีหลอกกลัวผีหลอก กลัวผีหลอกแล้วกลัวผีหลอกแล้ว อืออือกลัวผีหลอกอือกลัวผีหลอกว้ายอือผีหลอกเอ้ยเอ้ย ไปไปกันค่ะ เขายังไงเขายังอยากเล่นทรายเหรอ เล่นทรายเปล่าหืม เล่นทรายเหรอเนี่ย <laughs> ไปเลยไปเลย วันนี้ไม่มีเสียงกรี๊ดแปลกๆนะเนี่ย <laughs> ปกติปกติเวลาวิ่งอย่างนี้ต้องมีเสียงกรี๊ดนะคะ วันนี้คืออิ่มมาก <laughs> ไปหาพ่อแสนมาวันนี้ไม่ไปหรอ เออวันนี้ไม่ไปเพราะว่า กลิ่นกล้วยในกระเป๋าพ่อคือแรงมากนะคะ อ่ะ วันนี้ลืมพ่อแสนแล้วหรอ วันนี้ลืมพ่อแล้วหรอ <laughs> ไม่ไป <laughs> บทเขาจะไม่ไปนะคะพี่ๆบทเขาจะลืมพ่อเขาก็ลืมนะคะ เอ้ยบทจะอยากรักกันก็นู่นแหละค่ะวิ่งตามหากัน
เยอะเยอะ
นะคะ ไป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  <laughs> ไปหาพ่อเปล่า ไปรักรักพ่อเปล่า <laughs> ฟาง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  น้องเคยเล่นฟางหรือเปล่าน้องจะเตะฟางไม่ได้นะ <laughs> น้องจะเตะฟางไม่ได้เลยนะ เขาไม่เล่นกับเธอหรอกลุงอ้วนวันนี้เขาลืมเธอแล้ว เขาไปหาไอ้นั่นแล้วค่ะหาลูกสับปะรดแล้วค่ะ เออ เขาลืมเธอแล้ว เขาไม่รักแล้ว เขาลืมทุกคนแล้ว หาเสบียงก่อนพ่อหาเสบียงก่อนหาเสบียงก่อนหาเสบียงก่อนอ้าวพ่อหาย ใครเห็นพ่อหนูบ้างพ่อหนูไปไหน ใครเห็นพ่อหนูบ้างดูเดินตามหาพ่อรอบรถค่ะแต่พ่ออยู่ตรงนี้ค่ะโอ้พ่อหนูอยู่ไหน ใครเห็นพ่อหนูบ้างเอ้ย โอ้ โอ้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 เจอกันแล้วเจอกันแล้ว โอ้ตามดมกลิ่นจนได้กินเลย เอ้ยนอนอนอ เรื่องหม่ำขอให้บอกนะจ๊ะนะจ๊ะ เออ วันนี้เนี่ยค่ะพี่ๆบรรยากาศยามเย็นนะคะตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะคะนี่ เออ ฮึบฮึบฮึบ
นั่งก่อน
ฮึบฮึบฮึบลืมยังลืมยังเธอว่าลืมปะลืม
นั่งลงก่อนเลยนั่งกันดิ
ลืมไหมลืมนั่งเปล่า
นั่งดีนั่งดี
แม่นึกว่าน้องนางลืมนั่งนะเนี่ย
นั่งดีก่อน
ลืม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  ลืมจริงลืมจังเออไม่ลืมไม่ลืม โอ้ นี่ไอ้ เก่งลูกเก่งเก่งเก่ง หนึ่งสองไอ้เออโอ้
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
เก่งมากเลย เวลาเขาเอ่อ
นั่งลงก่อน
แบบว่า
นั่งลงก่อน
เขาทำเป็นทำดีทำในสิ่งที่ถูกต้องเราก็ส่งเสริมแล้วก็ให้กำลังใจเขานะคะพี่ๆให้กำลังใจว่าโอเคเขาทำแบบนี้มันถูกนะมันดีนะอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเขาทำไม่ถูกเราก็ต้องตักเตือนนะคะให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกมันไม่ควรนะคะ อ่าโอ้ยดูดูดู
มามา
ไปกินขนุนกับพ่อวานตั้มแล้วค่ะ
เยอะๆมาเยอะมา
เออนี่พ่อก็มีขนุนด้วย
แน่แน่แน่มา
ว้าว ว้าว
นั่งลงนั่งลงก่อนเร็ว
พ่อก็มีขนุนด้วยโอ้ หิวแล้วนะเห็นแล้วนะ
นั่งลง
เออเออนั่งลงนั่งลงโอ้นั่งลงยังไงนั่งลงนั่งลงนั่งลงแบบลืมๆนะคะ เอ้ยไอ้ยไอ้ยไอ้ยจะยกสองขาอู้ ยกขาด้วย โอ้โห นั่งลงอีกให้มันครบสเต็ปไปเลยอุ้ยเพื่อขนุนนะคะเพื่อขนุนทำได้ทุกอย่างไอ้ เก่งมากเก่งมากเก่งมากอู้หู
แล้วนอนทำไมลูก
น่ารักที่สุด
ทำไมท่านั่งเหมือน
ไม่ได้นั่งนานทีนี้จะนั่งตลอดนะทีเนี้ยไม่อยากลุกนะทีเนี้ยสบายไง เออ โอ้ยไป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 